สวัสดีครับ พวกผมกลุ่ม4ครับ และวันนี้ผมนายปรัตติมินหลีพนิเชยกุลจะรับบทมาเป็นพิธีกรวันนี้ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอคอนเทนต์ในด้าน ศิลปะโกธิก ในด้านสถาปัตยกรรมนะครับ ศิลปะโกธิก หรือศิลปกรรมโกธิก ก็จะอยู่ในช่วงประมาณคริสตศักราช 1100 ถึง 1500 นะครับ ในด้านสถาปัตยกรรมของในยุคนี้ก็จะต่างกับยุคอื่นๆ ทางด้านการออกแบบทางด้านการตกแต่ง แล้วก็ศิลปะโกธิกจะแบ่งได้ประมาณ 3 ยุคหลักๆ ก็คือ ยุคแรกนะครับ 1 จะอยู่ในช่วงคริสตศักราช 1150 ถึง 1200 ก็จะมีการตกแต่ง ไม่ได้มาก แต่มีอาคารเป็นจำนวนมาก ไม่นิยมตกแต่งด้วยประติมากรรมนะครับ ไปต่อที่ยุคที่ 2 นะครับ ยุครุ่งเรือง ก็จะอยู่ในช่วงคริสตศักราช 1200 ถึง 1300 ครับ ก็จะเริ่มมีการตกแต่งภายในมากขึ้น มีระเบียบมากขึ้นผสมผสานเพื่อให้เข้าสู่ในยุคสุดท้ายครับ ไปต่อที่ยุคที่ 3 นะครับ ก็คือจะอยู่ในช่วงคริสตศักราช 1300 ถึง 1350 ครับ ศิลปะโกธิกสามารถแบ่งได้อย่างชัดเจน กระจายรูปแบบไปยังเมืองต่างๆ แล้วก็มีความเหมาะสม มีความนิยมมากขึ้นครับ เราไปเข้าเกมกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจนนะคะ จะมาเป็นพิธีกรค่ะ นางสาวพรจิราโพทองค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังความรู้จากศิลปะโกธิกมาแล้วนะคะ เราจะมาเข้าสู่เกมการตอบคำถามค่ะ โดยเกมการตอบคำถามนะคะ เราจะมีรูปสถาปัตยกรรมต่างๆ มาให้ค่ะ แล้วก็จะให้เพื่อนมาตอบนะคะว่าสถาปัตยกรรมนี้อยู่ในยุคอะไรค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาแนะนำตัวสมาชิกคนแรกก่อนเลยนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อออสตินครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะมาเล่นเกมกันนะคะ โดย นี่ค่ะเป็นสถาปัตยกรรมอะไรคะออติน
อันนี้คือ อาสนวิหารเซาบีครับ ถูกสร้างขึ้นในปี 1185 เป็นยุคแรกครับ
อืม เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ ก็มาคนแรกก็ตึงเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ มาคนต่อไปกันเลยค่ะ คนที่สองแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อ F4 ครับ
ค่ะ ก็แนะนำตัวกันไปแล้วนะคะ เรามาดูรูปที่สองกันเลยค่ะ นี่เป็นรูปสถาปัตยกรรม แบบไหนคะ
อืม
รู้คำตอบไหมคะ
ไม่ครับ
เออโอเคค่ะไม่เป็นไรงั้น เรามาดูกันนะคะว่าจะรู้ยุคไหมรูปนี้อยู่ในยุคอะไรคะ
ยุคแรกแล้วกันครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นี่คือมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์นะคะที่เราได้ฟังจากประวัติกันไปแล้ว โอเคค่ะแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับชื่อฟอร์มครับ
โอเคค่ะเราก็จะมาเล่นเกมกันต่อนะคะสถาปัตยกรรมนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบใดคะ
โอ้วันนี้ดังครับ อาสนวิหารนอตรดามแห่งปารีสครับ
โอ้เป็นคำตอบที่ถูกนะคะแล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าเขาจะรู้ไหมว่าอยู่ในยุคไหนภาพนี้อยู่ในยุคไหนคะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ซะงั้นนะคะโอเคไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะเราได้ผู้แพ้ในเกมนี้แล้วนะคะแล้วก็จะมาดูบทลงโทษกันค่ะ
เอาละครับ เพื่อนๆก็ได้รู้ประวัติคร่าวๆของศิลปะโกธิกแล้วนะครับ สถาปัตยกรรมโกธิกนั้นก็มีให้อนุรักษ์และก็อยู่เรื่อยๆในถึงในยุคปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์นะครับ ที่เป็นอาคารในแบบศิลปะโกธิกขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ที่ตั้งอยู่ในกลางใจกรุงลอนดอนเลยนะครับ อยู่ใกล้กับพระราชวังเวสต์มินสเตอร์นะครับ หวังว่าคอนเทนต์เกมวันนี้ที่พวกเรานำเสนอมา จะถูกใจแล้วก็มีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้พวกเรากลุ่ม4ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
สีขอบคุณค่ะ
ครับ